สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พี่น้องสุผู้สุคน มาพบกับแม่มะลิครัวบ้านๆอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้แม่มีเมนูหยังแม่
สิลาบปลาดุก
ลาบปลาดุก โอ
แบบบ้านๆเฮา
้ แม่ได้ปลาดุก
ซื้อปลาดุกมา
จากร้านขาย ของข้างล่างนะร้านส้มตำปลาดุกตัวใหญ่แม่เห็นปลาดุกตัวใหญ่แม่ก็เลยซื้อมา
ร้าน ปลาดุกย่าง
ตัวใหญ่มากครับเนี่ยพี่น้อง
40 บาท
40 บาท เขาเจ้าย่างไว้
ก็จะ
แม่ก็สิมาลาบให้มึงซั่นล่ะแม่นบ่แม่
จ้า
วัตถุดิบเฮามีหยังแหน่แม่
อันนี้ที่ใส่กับอันนี้ก็จะมีข่าสะระแหน่
จ้ะ
หอมแล้วก็
หอม หอมชี
ผักชีฝรั่งหรือผักหอมเปรย์บ้านเฮา
แล้วก็พริก
แล้วก็พริกขี้หนู ก็จะมีน้ำมะนาว
จ้ะ
น้ำปลาร้าต้ม
น้ำปลาร้าต้ม
แล้วก็จะมีพริกผงข้าวคั่วชูรสน้ำปลา
จ้ะอันนี้ผักกินกับเด้อครับ
อันนี้ผักกินกับก็จะมีเขือหยังผักกาดขาวแล้วแต่
แล้วแต่เนาะ แล้วแต่มี
จ้ะ
จ้ะเดี๋ยวแม่ไปเอาปลาไป
สับ
สับ อ่ะ จังไปเมืองแม่สับ ลอกออกก่อนบ่แม่
ฮะ
ลอกเอาเนื้อมัน
ลอกก็สิสับเลย
เจ้ ก้างน้อยๆก็สับไปเลยเนาะไม่ต้องนั่น
กลางไงเก่าออกอยู่จ้ะ
ก้างใหญ่ก็เอาออก
เอาแต่เนื้อ
เอาจะเนื้อมันพี่น้อง
แต่คนบ่มักหนังก็เอาหนังออกเลย
จ้ะ ข่าพวกนี่สับเข้ากันเล่นมาเฮ้ย
ข่าสิสับใส่ปลาดุกเลยจ้ะ
แต่ว่าผักค่อยซอยใส่มา
จ้ะ
นี่ สับข่าใส่เลย
ถ้าแม่นบ้านเฮาก็ย่างข่าก็ได้ แต่อันนี้มันบ่ย่างเฮาอยู่กรุงเทพบ่มีหม้องย่าง
จ้ะ เอาผ่าเช็ดมือแม่ แม่ก็สับข่าลงไปน้ำเลยซอยบางๆก่อนนะแม่
จ้ะ
ข่าอ่อนๆนะครับเนาะ อ่อนจักหน่อยเนาะ
ข่าอ่อนๆ
ระวังมือนะครับ จะเป็นลาบเลียดปลาดุกเด้ บ่ไหวเด้
กินนำบ่
เห็นบ่แม่ ลาบเลียดปลาดุกบ่ไหวเด้พี่น้อง เพราะว่าเลียดหยังวะนั่น
อ๋อเลียดคนเด้อ
เลียดมือเจ้าของนี่นะมันเด้ อ่ะแม่สับข่าลงไปผสมกับเนื้อปลาดุกเลยพี่น้อง ให้มันเข้าเนื้อเข้านั่นนะ
สับไปเรื่อยๆก่อน
สับไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับหลังจากสับละเอียดเลยกะ
แล้วก็สิใส่
ใส่เลยก็มาซอยผักเลยสลา สับให้เข้ากันกับข่ากับเนื้อปลานะมันจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยเนี่ย
อืม
งั้นว่าแม่
จ้ะ
หั่นผักขึ้นนี่เลยนะ
อืม
หั่นผักก่อน
ไม่หั่นนี่ก่อนแล้วก็
จ้ะ จะได้เห็น
กระดาษทิชชู่ก็ไม่มี ไม่มีถ้วย
ถ้วยอะไร ถ้วยเล็ก
ถ้วยใส่นี่
ใส่อะไร
ใส่หอมไง
จ้ะ ว่าเดินไปชั้นหนึ่งยังได้ยินเสียงอ้วนคักเลย
แล้ว
เออ ป๊อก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 เลย ลูกเดินไม่ต้องซอยนะ
ไม่ซอยเด็ดเอาเด็ด แล้วก็สิ
ไม่ต้องเด็ดหรอกใส่ทั้งขวดนี้
บ้าแล้วไม่เอา
นะ
มันน่าเกลียด
โอเคไปเป็นแม่ปรุงเลยครับพี่น้อง
จ้ะแป๊บนึง
หั่นผักเรียบร้อยหอมหวนและจวนใจ
บางเทื่ออันเขาก็สิหั่นแต่ว่า
แม่ใส่ลูกโดด
อันนี้บ่หั่นเพราะว่าตากล้องเพิ่นบ่มักให้หั่นเนาะกินเป็นหน่วยเลย
ปุ๊บ กินเป็นหน่วยครับ เดี๋ยวยังไปเมืองแม่ปรุงรสเนาะครับ
จ้ะ
อ่ะเอาเมืองแม่ปรุงรสพี่น้อง
เพื่อให้มันแตก ลาบปลาดุกแบบแห้ง
จ้ะ ก็บ่แห้งปานใดแล้ว มีน้ำมะนาว
น้ำบักนาวใส่ลงไปเลย
น้ำมะนาวใส่ลงไปพี่น้องมากส่งก็ใส่
เดี๋ยวก็เอานะ
ก็เอา ขาดบ่ได้ปลาร้าต้ม
น้ำปลาร้าต้ม
ตามความมักตามความชอบของเจ้าของ พริกผงสละละ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่ แต่ว่าก็ต้องใส่เนาะ ช้อนหนึ่ง
ฮะ
ผู้ใดบ่มักเผ็ดหวะ
เผ็ดก็ใส่นิดนึง
ก็พอดีตามประมาณของเจ้าของนั่นแหละ
ผงนัวไผบ่กินก็บ่ใส่
จ้า แต่ว่าส่วนมากต้องใส่ มันจั่งสิแซ่บ
น้ำปลานิดนึงจ้ะ
น้ำปลานิดนึงนะครับจะใส่หลายเพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้ว
เอาสิซิม คนให้เข้ากัน ใส่ผักลงไปเลย
ยอดเลยว่ะ น้ำลายแตกเลย หน้าเชฟกระทะเหล็ก โอ้แม่งเชฟกระทะเหล็ก เชฟกระทะแตก เห็นไหมเนี่ยครับหน้าเชฟกระทะแตก ว่ากลืนน้ำลายเลยครับจะคนเห็ดก็ยังกลืนน้ำลาย
เป็นน้ำลายจุกๆ
หอมครับหอมข้าวคั่วนะเฮ้ยนะ
เออสีสันน่ากินนะ ยังบ่ได้ให้ซิมเลยนี่
ยังบ่ทันได้ซิมเลยพี่น้องมึง
นะ
สุดยอดเลย ผมว่านะ
ครบเครื่องอ่ะต้องครบเครื่อง ใส่ผักสมุนไพรใส่พริก กลับไปพอลูกโดดโห สุดยอด
อยากซิมไหมมั้ง
ซิมก่อน
เป็นไงเฮ้ยขาดยัง ขาดอะไรไหม
ไม่ขาด
พอดีครับ
เดี๋ยว เป็นหลักฐานว่า
ชิมเลย ชิมเลยชิมเลยเขาเมื่อกี้เขากินอันนั้น
ชิมนิดนึง กินเลยอ๋อกินนิดเดียว โอเค
โอเคครับเรียบร้อย
เดี๋ยวสิใส่จานให้เบิ่งว่าหน้าตาเป็นแนวใด
ใส่จาน ก็เฮ็ดง่ายๆเนาะเฮาไปซื้อเฮาบ่มี เตาย่างหรือเฮาบ่ได้ย่างจั่งซี้เฮาก็ซื้อ ตามร้านขายส้มตำน่ะพี่น้อง ปลาดุกตัวใหญ่
นะ
ที่เขาเจ้าย่างไว้น่ะ เอามาลาบ
กินแต่อันนี้ก็บ่ค่อยแซ่บมันต้องมาดัดแปลงเอา
จ้ะมันจั่งได้หลายพร้อม แซ่บถูกใจ คนบ้านๆอย่างเฮา นี่กินกับผัก
เนี่ยแค่นี้ก็
นี่ จ้า
มันเจิดละ
สุดยอด
สุดยอด
เนี่ย ผักก็มีหลายผัก โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิแม่มะลิสิฟ้าวไปเฮ็ดงาน
ลาบปลาดุกจานใหญ่ๆ
ครับผมจานใหญ่ๆโตๆ แม่ชิมให้มึงบ่ล่ะ
ชิมหน่อยดิ
กินกับผักให้มึงพี่น้องมึงเนี่ย แม่มะลิก็สิฟ้าวไปเฮ็ดงาน
มื้อนี้
สวยแล้ว
ถ่ายยามเช้า
ถ่ายยามมื้อเช้าครับเมื่อคืนฝนตก
คืน ฝนตก
ก็เลยบ่ได้ถ่าย ให้พี่น้องมึง
ปลาโอเคแล้ว
โอเคปะ อุ้ยมดขึ้นตู้ดูมันขึ้นกินอะไร
ปลาเลี้ยงไว้ไม่ใช่
ฮะ เลี้ยงไว้หรือมดดำ โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิควนบ้านอันไหนบ่ถูกใจขออภัยไว้นำครับ อันไหนถูกใจก็กด Subscribe ให้แม่นำนะครับเด้อขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย